สวัสดีครับ วันนี้ Zhane Car Spa นะครับ วันนี้เช้าวันนี้ส่งนะครับ TOYOTA Altis คันนี้นะครับเคลือบเซรามิกเสร็จแล้ว โอ้สวยมากๆเลยนะฮะ เงามากฉ่ำมากนะครับจากตอนแรก ตอนแรกสีก็ฉ่ำนะครับ แต่ไม่ได้ฉ่ำเท่านี้ นี่เรามีการขัดปุ๊บมันก็ทำให้สีขาวสว่างขึ้น ตัวรถใสขึ้น แล้วก็เคลือบด้วยเซรามิกนะครับ ปกป้อง ยาวนาน สาม ปีตัวเลยคันนี้ น้ำยาเซรามิกอยู่ได้ทั้ง สาม ปีเลย ฉ่ำมากๆเลยนะครับดู อ่าคันนี้เป็นโปรสเปคโชว์รูมนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองเคลือบเซรามิกได้แล้ว เคลือบห้องเครื่องด้วย เคลือบล้อแม็กด้วย นะครับ สปอยเลอร์ตอนแรกมานี่คือแบบ ไม่ใสเลยนะครับ มีการใช้งานไปแลกเกอร์เริ่มด่างแล้วก็จัดการปรับพื้นฟื้นฟูให้เคลือบเซรามิกให้ เห็นไหมฮะประตูกระโปรงฝากระโปรงหลังใสมาก โลโก้เราก็ทำความสะอาดให้นะครับ เคลียร์ให้เรียบร้อย สวยๆกลับบ้านไปเลยนะครับผม กันชนกันชนจัดให้ฉ่ำๆไปเลยครับ นี่ นะครับผม คันนี้อยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรโควิดนะครับผม อ่า แล้วก็มาต่อกันด้วยคันนี้ครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม ห้าสองห้า ดี คันนี้เครื่องเซรามิกสเปคโชว์รูมที่ร้านเราเช่นกันนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทเช่นกัน นะครับ รถเก๋งเล็ก รถเก๋งใหญ่ รถเก๋งกลางทุกไซส์ครับ เป็นรถเก๋งเราอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย หมด ส่วนกระบะ สี่ ประตู สอง ประตู ถึง เอส ยู วี อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับใครสนใจเครื่องเซรามิกก็ Zhane Car Spa ก็ยินดีให้บริการ นะครับผม เข้ามาได้เลยนะครับผม จะทำโปรแกรมแบบไหน จะเคลือบธรรมดา หรืออยากจะเคลือบตัวดีขึ้นมาหน่อย หรืออยากจะปรับผิวส้ม หรืออยากจะ full protection ติดฟิล์มด้วยพ่นกันสนิมด้วยเคลือบเซรามิกด้วยเราก็มีให้เลือกนะครับ มาตกลงกันได้จะเอาแบบไหนมี budget เท่าไหร่สนใจแบบไหนเราจัดให้ได้หมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต รอส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ